ลูกฉลาดต้องไม่ขาดธาตุเหล็ก เพราะว่าโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะคะที่เป็นระยะเวลาที่นาน แล้วก็ขาดธาตุเหล็กที่เรียกว่าแบบรุนแรงนะคะอาจจะส่งผลต่อสมองเสี่ยง ไอ คิว ลดแต่ว่าซีดจากการขาดธาตุเหล็กนะคะก็สามารถป้องกันได้ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะแม่ว่าลูกหนูอะขาดธาตุเหล็กหรือเปล่า อาการเนี่ยมันจะมีตั้งแต่แบบ ดูทางตาแต่มันจะประเมินได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากว่าอาการเด็กจะฟ้องออกมาก็คือเด็กจะต้องแบบขาดในระดับที่แบบรุนแรงแล้วก็เป็นมานานแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราจะสังเกตก็คือเราจะเจอว่าเด็กคนนั้นนะคะอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายก็คือตัวเล็กไม่อยากอาหารกินข้าวน้อยอะโตช้าเพราะว่ากินน้อยไง แล้วก็ถ้าสมมติว่าดูลิ้น เด็กคนนั้นจะลิ้นเลี่ยนนะคะ หรือว่าแบบเรียบตะปุ่มตะป่ำไม่มีเลยเล็บแบนนะคะ เป็นรูปช้อนเลยนะคะ แล้วก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อพัฒนาการที่ช้าได้เฉื่อยชา และสมาธิสั้นได้ ถ้าเป็นถึงขนาดเนี้ยคือเป็นเยอะแล้ว แน่นอนแม่ไม่อยากให้มันเป็นแน่นอน เพราะว่ามันส่งผลต่อสมองแล้วคือใดๆก็ตามแต่ถ้าสมมติว่า ไอ คิว อ่ะมันเสียแล้วอ่ะมันซ่อมกลับคืนมาไม่ได้นะคะว่าอ้าวแล้วแม่แล้วเราจะคัดกรองภาวะซีดลูกได้ไหมได้ค่ะ โดยการเจาะเลือดเจาะเลือดคัดกรองภาวะซีดก็อยู่ที่อายุประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีแต่ว่าป้องกันได้ไม่ให้ลูกซีดให้ลูกกินอาหารให้ครบถ้วนให้หลากหลาย ปริมาณที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ ถ้าสารที่ให้ธาตุเหล็กแน่นอนแม่ก็จะคิดถึงพวกตับไข่แดงอ่าเนื้อสัตว์เลือดเครื่องในไก่เออนะคะเนาะปลาอาหารทะเลนะคะหมึกหอยโอ้ยเยอะแยะมากมาย หรือผลิตภัณฑ์ที่เสริมธาตุเหล็ก iron with folic with D ค่ะคุณแม่ขาตัวช่วยไม่ให้ลูกของเราค่ะซีดจากการขาดธาตุเหล็กได้ เขาจะเป็นธาตุเหล็กใสค่ะคุณแม่ซองแบบนี้ แล้วก็ไปผสมนะคะกับน้ำจะต้องบอกเลยว่าไม่มีสีไม่มีรสไม่มีกลิ่นนะคะเนาะสามารถให้ลูกกินได้ที่ หก เดือนขึ้นไป ซึ่งถ้าบ้านไหนนะคะเนาะโอ้โห กินตับเลือดหมูเครื่องในยากมากแม่เลยแม่นะคะเนาะแล้วก็ยาธาตุเหล็กที่คุณหมอให้ ถ้าเป็นในกรณีที่กินแบบเพื่อป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็อีไม่ยอมกินอาจมองหาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเนาะเพื่อช่วยนะคะเนาะเสริมธาตุเหล็กให้กับลูกเรา